ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความ
สวัสดีครับพี่น้องคริสตชนและพี่น้องผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้วันที่ 25 สิงหาคม พระศาสนาจักรให้ฉลองนักบุญหลุยส์กษัตริย์แห่งฝรั่งเศส ซึ่งแม้จะเป็นกษัตริย์แต่ก็มีจิตใจที่รักคนจนอยู่เคียงข้างคนจนช่วยเหลือคนจนจนวาระสุดท้าย มีสิ่งหนึ่งที่สอนก็คือท่านเป็นคนที่ไว้ใจในพระเป็นเจ้า มีลูกมากก็ไม่กลัวจะยากจนหรือว่าจะลำบากลูกตั้ง11คนพี่น้อง แล้วก็ดูแลงานของพระศาสนาจักรไม่พอดูแลคนที่ด้อยโอกาสอีกมากมายในแผ่นดิน ดังนั้นแม้ท่านจะเกิดเป็นกษัตริย์และเราจะเกิดเป็นคนธรรมดามีสิ่งหนึ่งที่คล้ายกันก็คือเรารู้ว่า กระแสเรียกของเราเป็นกระแสเรียกเดียวกันคือรักพระเป็นเจ้าและรับใช้พี่น้องก็ขอให้พวกเราทุกคน ได้มีส่วน ใน พระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าเหมือนท่านมีขณะนี้ ส่วนพระวรสารวันนี้ ก็พูดถึง เรื่องของที่พระเป็นเจ้าสาปชาวฟาริสี วันที่3วิบัติจงเกิดแก่ท่านธรรมจารย์และฟาริสีหน้าซื่อใจคด ท่านเป็นเหมือนหลุมศพทาสีขาวภายนอกดูงดงามแต่ภายในเต็มไปด้วยกระดูกคนตายและสิ่งสกปรกทุกอย่าง ท่านก็เช่นเดียวกันภายนอกปรากฏแก่มนุษย์ว่าเป็นคนชอบธรรม แต่ภายในเต็มไปด้วยความน่าซื่อใจคดและความอธรรม อันนี้พระเยซูเจ้าอยากจะเตือนทุกคนที่ น่าซื่อใจคด พยายาม แสดงออกถึงความ สวยงามของหน้าตาของคนความคุณงามความดีแต่ในจิตใจนั้น มีอะไรที่แฝงอยู่ ดังนั้น พระเยซูเจ้ายังบอกอีกว่าวิบัติจงเกิดแก่ท่านธรรมจารย์และฟาริสีหน้าซื่อใจคด ท่านสร้างหลุมศพให้บรรดาประกาศก ประดับอนุสาวรีย์ของผู้ชอบธรรมท่านกล่าวว่าถ้าเราอยู่ในสมัยของบรรพบุรุษคงไม่มีการร่วมมือที่จะฆ่าประกาศกเหล่านั้น อันนี้พระองค์ก็เตือนอีกว่า ไอ้พวกนี้ มันคิดว่าถ้าอยู่ในสมัยนั้นจะไม่ฆ่า แต่นั้น มาเราก็ไม่เห็นว่าประกาศกคนหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือองค์พระเยซูเจ้าเนี่ย เขากลับไปฆ่า เริ่มต้นจากการที่พระเยซูเจ้าบอกว่าฟาริสีนั้นเป็นเหมือนหลุมศพ คือชาวยิวเขาก็ฝังศพอยู่ บนพื้นนะครับแล้วก็ก่อเหมือนกับพวกเราที่ทำก่อหลุมให้มันสวยนั่นนะ แต่พระเยซูเจ้าเปรียบเทียบเขานั่นนะเป็นเหมือนกับหลุมศพก็คือข้างนอกสวยแต่ข้างในสกปรก ซึ่งเมื่อพูดไปแล้วฟาริสีกัดฟันเลยนะครับรู้สึกว่าแหมทำไมเปรียบเทียบได้ดีเหลือเกินนะแล้วเขาก็บอกว่า ช่างฉันสิ ทำนองนั้นน่ะ จนถึงเวลาที่เอาพระเยซูเจ้าไปฆ่าแล้วบอกแหมหนำใจ ที่ว่าไอ้คนที่ว่าต่อเราเนี่ยตอนนี้เราจะเฆี่ยนจะตีจะโบยจะถมน้ำลายรถเนี่ยมันคุ้มเนี่ยอย่างเงี้ยคือฟาริสีที่แท้จริงนะครับ ส่วนในพระวรสารในวันนี้ก็พูดถึงที่บอกว่า ภายนอกกับภายในนั้นน่ะเขาขอให้พี่น้องได้ดูให้ดีหน่อยว่าผิดภายในนั้นควรจะใช้เวลามากอย่างไร มากเท่าใดเช่นสวดวันหนึ่งกี่นาทีดูโทรทัศน์กี่นาที นี่พ่อกำลังเขียนหนังสืออีกเล่มหนึ่งเพื่อจะได้ให้ดูว่าวันหนึ่งหนึ่งเนี่ยเราทำอะไรบ้าง เพื่อจะได้ให้มาดูว่าเราให้ความสำคัญแก่จิตใจของเราน้อยหรือมาก ถ้าให้ความสำคัญแก่จิตใจน้อยก็ไม่ต้องแปลกใจที่ว่าใจของเราสวยน้อย นะครับก็ขอพระบิดาเจ้าประทานพระพรให้พวกเรา ได้เป็นคนตรงไปตรงมาหน้าตรงกับใจ แล้วก็เป็นคนที่พระบิดาเจ้ารักคนอื่นก็รักด้วยสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์